สวัสดีครับ พบกับพี่ฟิล์มอีกแล้วนะครับใน Brookhaven วันนี้นะครับเราอยู่กับน้องๆ FC ของเราเช่นเคยเลย วันนี้นะครับผมก็เข้าสู่ช่วงเทศกาลคริสต์มาสแล้วนั่นเองนะครับเพราะ Brookhaven ก็ได้อัปเดตนะครับเป็นอัปเดตคริสต์มาสเข้ามาแล้วนั่นเองโอ้อลังการงานสร้างมากกับอัปเดตคริสต์มาสในปีนี้นั่นเองนะครับบอกกันเลยว่าสวยมาก และเราก็จะพลาดไปไม่ได้นั่นเองนะครับเราก็จะมา adapt นะครับลานกิจกรรมของ Brookhaven ตรงด้านนี้นะครับให้กลายเป็นตลาดนัดวันคริสต์มาสนั่นเอง ซึ่งตลาดโดนัทวันคริสต์มาสของเรานะครับก็ต้องบอกเลยว่ามีทุกปีนะครับปีที่แล้วก็มีนะ แต่เหมือนว่าจะไม่ได้จัดตรงนี้นะครับเหมือนจะไปจัดตรงอื่นนะครับแต่ปีนี้ก็คือแบบ Brookhaven จัดมาขนาดนี้แล้วเราต้องทำการนะครับสรรสร้างบริเวณลานกิจกรรมตรงนี้นะครับให้กลายเป็นตลาดนัดวันคริสต์มาสนั่นเองต้อนรับเทศกาลคริสต์มาสสักหน่อยแล้วกันเนาะ1 ปีมีครั้งจัดให้เวอร์สักนิดหนึ่งนี่ครับผมสำหรับใครนะครับที่อยากจะเข้ามาทำคลิปด้วยกันก็อย่าลืมที่จะกดติดตามกดไลค์คลิปนี้และที่สำคัญนะครับ อย่าลืมเลยที่จะกดเข้ากลุ่มทำคลิปด้านล่างด้วยนะเธอได้ไม่กดเล่นไม่ได้นะ ไม่ทำคลิปด้วยกันไม่ได้นะเนี่ยโอเคครับผมถ้าพร้อมกันแล้วเดี๋ยวเราจะไปดูกันเลยนะครับ ว่าวันนี้จะมีร้านค้านะครับของใครมาเปิดใน Brookhaven คริสต์มาสบ้างนั่นเอง เรามาเริ่มกับฝั่งนี้กันเลยแล้วกันนะครับ ก็จะมีในส่วนของน้องคิงนะครับผมแล้วก็ยังมีในส่วนของน้องการ์ดนะครับน้องเอกน้องเอิร์ธน้องนอยนะครับผมแล้วก็ยังมีน้องหิวหิวก็ไปกินนะลูกแล้วก็ยังมีในส่วนของน้องแฟงนะครับผมน้องนี่เลยพินลดาพิมลดาใช่ไหมชื่อเก๋มากพอต่อมานะครับก็จะเป็นน้องเซลรินนะครับแล้วก็มีน้องมิเซลแล้วก็มีน้องมีนน้องฝ้ายนะครับน้องเฟียสน้องสตาร์บัคน้องออมมี่น้องน้ำโมนะครับมากับหินพิซซ่าด้วยอะไรใหม่ๆนะครับผมก็มากับน้องเฟรมกันบ้างเรามีน้องเฟรมก็ยังมีในส่วนของน้องการ์ตูนน้องแมวนะครับน้องโฟกัสนะครับโอ้คนนี้ใครไม่มีชื่อด้วย แล้วก็ยังมีในส่วนของน้องชาปุยนะครับน้องปาและน้องฟาร่านั่นเอง และนี้นะครับก็คือเจ้าของร้านในวันนี้นั่นเองก็จะมากับเทศกาลคริสต์มาสนั่นเองนะครับผมซึ่งเทศกาลคริสต์มาสของเราในวันนี้จะมีร้านอะไรบ้างมาเปิดนะครับเดี๋ยวเรามารอดูกันนั่นเองโดยในรอบนี้นะครับพื้นที่นะครับเราจะให้ใช้พื้นที่บริเวณลานกิจกรรมของ Brookhaven นะครับทำขึ้นมานั่นเอง ให้กลายเป็นตลาดนัดคริสต์มาส Brookhaven นั่นเองนะครับผมก็คือสามารถใช้ได้นะครับทุกโซนเลยนะครับที่อยู่ในโซนกิจกรรมด้านนี้นั่นเองนะครับจะเป็นบ้านตรงไหนก็ได้นะครับสามารถรังสรรค์ให้กลายแบบเป็นสิ่งสวยงามเลิศๆนะครับปังๆได้เลยนะครับพื้นที่อาจจะไม่ได้กว้างมากนะ อาจจะต้องแบบสักนิดนึงนะครับเหลือทางเดินให้พี่หน่อยเนอะบางคนจัดแบบโอ้ไม่กอดไม่มีทางเดินเลยนะครับแบบมีทางเดินหน่อยนะครับโอเคครับผมถ้าพร้อมกันแล้วแยกย้ายกันไปได้เลย let's go น้องๆนี่ครับผมแยกย้ายกันไปจัดได้เลยแบบเต็มที่นะครับผมน้องกัดเลือกเป็นโซนด้านนี้ใช่ไหมเต็มที่เลยครับน้องกัดนะครับบริเวณด้านนี้นั่นเองส่วนด้านนี้นะครับก็จะเป็นของน้อง Starbucks นะครับซึ่งก็ต้องบอกเลยว่าทำเลดีมากนะครับเป็นพื้นที่นะครับในส่วนของมีรถไฟวิ่งผ่านด้วย การค้านะครับคมนาคมของ Brookhaven อยู่บริเวณตรงนี้บอกเลยว่ามันต้องออกมาอลังการแน่ๆนะครับผมสวยงามแน่ๆส่วนตรงด้านนี้นะครับก็จะเป็นของน้องนาน่าไม่ได้เจอน้องนาน่านานมากนะครับแบบนานมากประมาณ9 ปีนะครับไม่ได้เจอน้องนาน่าเลยเพิ่งมาเจอในครั้งนี้ครั้งแรกนะครับหลังจากไม่ได้เจอกันมานานนะครับส่วนด้านนี้นะครับก็ยังมีในส่วนของร้านค้าที่น้องเขาจับจองเอาไว้ตรงนี้ก็สามารถทำได้นะครับโซนด้านนู้นก็จะเป็นของน้องนโมนะครับ เขาเริ่มทำกันแล้วน้องฝ้ายเลือกบริเวณด้านนี้ใช่ไหมสามารถทำตรงไหนก็ได้เลยนะครับแค่ขออยู่ในโซนของ Brookhaven คริสต์มาสนั่นเองเนาะตรงโซนอัปเดตตรงด้านนี้นะครับสามารถเลือกสรรพื้นที่ก็ได้เลยแบบเต็มที่เน้นความอลังการเกี่ยวกับเทศกาลคริสต์มาสนั่นเองนะครับผมยังเหลือในส่วนของบริเวณบ้านใหญ่ตรงด้านนี้นะสามารถมาแบบมาซอยร้านนะครับได้เลยจะเป็นร้านเล็กร้านย่อยร้านน้อยร้านนิดนะครับหรือว่าจะเอาทั้งหมดคนเดียวไปเลยก็แล้วแต่นะครับผมได้หมดนะครับอุตส่าห์กว้างมากเลยนะครับที่ประมาณ400 ล้านเอเคอร์นะครับอยู่บริเวณตรงด้านนี้ก็คำนวณดีๆนะตัวเองจะพอไหมนะครับนี่เห็นไหมจะมีหิมะตกด้วยอัปเดตเขาจะมีหิมะตกเห็นไหมเป็นเบาๆปลอยๆนะครับผมมันเข้ากับเทศกาลมากขึ้นเนาะแล้วก็ตอนกลางคืนนะครับที่นี่จะมีแสงเหนือด้วยเดี๋ยวเปิดให้ดูเดี๋ยวเปิดให้ดูในส่วนของกลางคืนก็จะเป็นประมาณ feel นี้เลยโอ้ยคริสต์มาสแสงเหนือนะครับแบบบรรยากาศได้มากสวยงามอลังการเลยนะครับสำหรับตัวบรรยากาศด้านนี้มันดูแบบเฮ้ยดูแบบผ่องใสเลิศๆเลยแต่วันนี้เราขอเป็นตอนกลางวันดีกว่าเนาะอากาศไปเป็นตอนกลางวันพอกลับมาเป็นตอนกลางวันแล้วก็คือบรรยากาศก็ยังดีอยู่นะถึงว่าจะไม่ใช่แบบตอนกลางคืนนะครับบรรยากาศก็ยังดีอยู่ส่วนนี้ในส่วนของ นี่น้ำแข็งนี่ครับผมก็คือแบบเลิศแล้วมีท่ากระโดดด้วยนะนี่โอ้โหโคตรเก๋อันนี้ก็จะเป็นส่วนหนึ่งที่อัปเดตมาในรอบนี้นะครับนี่เป็นอะไรที่เก๋มากชอบนะรู้สึกว่าน่ารักดีอ่ะแล้วก็ยังมีในส่วนของตัวที่เป็นพอประกอบฉากที่อัปเดตเข้ามาซึ่งต้องใช้ไอ้ส่วนที่เป็นเกล็ดน้ำแข็งนะครับตรงด้านนี้ในการเอามาทำนะครับก็นี่เลยตรงด้านนี้ก็จะมีให้เลือกนะครับของโซน VIP นะ VIP ก็จะมีตรงด้านนี้นะครับเป็นลากเลื่อนแล้วก็ในส่วนของตัวม้านะครับที่เป็นม้าประดับนะครับเหมือนจะเป็น prop ใช่ไหมอยู่บริเวณด้านนี้แล้วก็ตรงด้านนี้นะครับเป็น prop เช่นกันนะครับอันนี้ก็เป็น prop ที่อัปเดตเข้ามา3ชิ้นแล้วก็บ้านอีกหนึ่งหลังนะครับแล้วก็จะใช้ในส่วนตัวที่เป็นเกล็ดน้ำแข็งนะครับมาแลกนั่นเอง ก็ถือว่าเก๋เลยสวยงามมากนี่ครับผมนี่ก็จะเป็นกิจกรรมตัวอีเวนต์นะครับตัวโชว์ต่างๆนะครับที่เขาแบบอัปเดตมาในรอบนี้ของเราแล้วก็ในส่วนของตัวที่เป็นนี่นะครับผมตัวที่เป็นลากเลื่อนใช่ไหมเหมือนเลื่อนที่เขาแบบไหลมาจากไหลลงมาจากด้านบนนะครับเขาก็เอามาไว้ตรงนี้เหมือนกันนะซึ่งสวยนะ สวยงามมากเลยตอนนี้น้องๆเขาก็เริ่มแบบเฮ้ยเริ่มทำกันแล้วนะครับในส่วนของตลาดนัดคริสต์มาสของเราน่ารักอ่ะตรงด้านนี้มีในส่วนของนี่ครับร้านชาร้อนปังปิ้งอุ้ยเก๋ สวยงามเลยนะครับน้องเขากำลังค่อยๆรังสรรค์ส่วนด้านนี้นะครับมาในธีมบ้านขนมปังผิงนั่นเองนี่ครับน้องเขาก็ทำน่ารักมากเลยนี้จะมีน้องมิสเซลน้องเฟียสนะครับแล้วก็น้องเซลลินนี่ครับผมอยู่ตรงด้านนี้ด้วยเขาก็เริ่มทรงเริ่มสร้างกันนะถือว่าดูดีเลยนะครับเหมือนจะมีหลังนึงไม่มีทางเดินนี่ครับผมจัดการเรื่องทางเดินให้พี่ด้วยนะครับน้องฝ้ายพี่มีทางเดินเนอะ <laughs> ทำทางเดินให้พี่หน่อยนะครับส่วนตรงด้านล่างนะครับตรงด้านนี้ก็จะเป็นของน้องการ์ตูนนั่นเองน้องการ์ตูนก็เริ่มล้อมนะครับในส่วนของด้านนี้แล้วเป็นการล้อมทำพื้นที่อาจจะสวยนะอาจจะสวยด้านในต้นคริสต์มาสเหรอหนูจะเข้าไปในต้นคริสต์มาสเหรอมันอาจจะตรวจยากนะเอาดีๆนะครับผมส่วนตรงด้านนี้เขาก็มีนะในส่วนของการทำแบบใต้บันไดนะครับให้มีแบบ feel นู่น feel นี่ feel นั่นนะครับ สวยสวยสวยวัดซานต้า มีความแปลกใหม่นะครับผมเราจะทำวัดซานตาคลอสเหรอมันก็แปลกดีนะครับผมมันอาจจะแบบแปลกไปหน่อยไหมหรือมันอาจจะดีก็ได้รอดูแล้วกันมันถือว่ามีความแปลกเลยนะโอเคโอเค
1 hour later.
มาครับผมได้เวลาไปเดินดูตลาดคริสต์มาสนี้ครับใน Brookhaven ของเรากันแล้วนั่นเองก็ต้องบอกเลยว่าแค่เข้ามาหน้างานก็คืออลังการแล้วนะครับมีในส่วนของเสาไฟวันคริสต์มาสด้วยนั่นเองแบบสวยเลยทุกคนดู มีในส่วนของเสาไฟนี่ครับของเทศกาลวันคริสต์มาสด้วยสวยงามมากเลยนะครับแล้วก็ด้านในยังมีแบบร้านค้าให้เราได้เข้าไปดูมากมายเดี๋ยวเราจะมาเริ่มกับร้านแรกนะครับซึ่งเป็นร้านนี้เลยนะครับผมสวยงามมากน่ารักมากเลยครับผมสำหรับร้านนี้เริ่มกับร้านแรกกันเลยแล้วกันอุ้ยสวยนะด้านหน้าร้านเนี่ยขอดูด้านหน้าร้านหน่อยคือด้านหน้าร้านนะครับคือสวยงามมากรายละเอียดการตกแต่งคือสวยงามอลังการแบบสุดๆเลยนะครับเหมือนข้างในร้านเห็น Six Seven อยู่ในร้านด้วยนะครับผมเป็นอะไรใหม่ๆมากแล้วสวยสวยสวยร้านนี้สวยจริงแล้วเลือกพื้นที่ดีนะครับเป็นพื้นที่ที่คนไม่ค่อยทำนะตรงเนี้ยสวยเลยนะครับด้านหน้านะครับก็จะมีในส่วนของตุ๊กตานะครับแบบ เป็น snowman นี่ครับยืนรออยู่บริเวณด้านหน้าด้วยนี่สวยงามน่ารักเลยอ่ะเข้ามาด้านในนะครับผมนี่ก็จะอุ้ยอุ้ย snowman หายโอ้ยน่ารักมากพอเราเดินชนนะครับ snowman ก็หายไปใช่ไหมล่ะเข้ามาด้านในนะครับผมก็จะเจอกับนี่เลยนะครับเป็นบริเวณของกินนี่เราสามารถนั่งกินได้นะครับกับบริเวณด้านข้างนี้เลยเราสามารถสั่งอาหารได้กับพนักงานด้านนี้นะครับ
หนาวนี้ไม่มีใครกอดมาหากินช็อกโกแลตร้อนๆแก้หนาวได้นะ
1 hour later.
เย้ ก็จะเป็นร้านอาหารของเขามีคอนเซปต์ใช่ไหมเป็นคอนเซปต์นี้เป็นช็อกโกแลตร้อนนะครับผมน่ารักดีอ่ะคอนเซปต์ดีแล้วร้านสวยด้วยนะเรื่องคอนเซปต์ดีร้านก็สวยสำหรับร้านนี้นะครับก็คือทำดีเลยนะครับผมเขาบอกให้ไปตรงคริสต์มาสหรอไปตรงร้านใต้ต้นคริสต์มาสต่อด้วยบอกให้ไปตรงร้านนู้นใช่ไหมโอเค ตรงนี้ก็คือแบบร้านสวยนะครับคอนเซปต์ดีแล้วก็คือเจ้าของร้านแต่งตัวแบบน่ารักมากเลยครับแล้วก็ six seven มากเลยนะครับผมสวยงามสำหรับร้านแรกนะครับตกแต่งยันข้างบนหลังคาเลยอ่ะเธอดูสิมันสวยงามมากแบบนี่เป็นร้านที่ถูกต้องนะครับอีกหนึ่งร้านเลยสวยครับพี่ชอบสำหรับร้านนี้มากน่ารักดีร้านนี้น่ารักมากจริงๆแล้วมาดูกับร้านด้านบนกันก่อนนะครับเขาบอกให้ไปด้านบนก่อนใช่ไหมนายเราขึ้นมากับด้านบนนะครับเอาเริ่มจากร้านฝั่งนี้ก่อนแล้วกันร้านฝั่งนี้นะครับก็จะเป็นร้านนี้เลยอุ้ยสวยงามมากเป็นร้านนะครับชากับปังปิ้งนั่นเอง ในตัวร้านคือสวยมากรายละเอียดแบบสุดยอดนะครับในเรื่องของตัวรายละเอียดนะเขาทำรายละเอียดมาได้ดีมากเลยทุกคนตัวร้านเขาแบบโอ้โหแทบจะนึกไม่ออกแล้วว่าก่อนที่จะมีร้านพวกเขานะครับบริเวณตรงนี้เป็นยังไงเพราะว่าเขาทำสวยมากเขาทำดีมากเลยอ่ะทุกคนน่ารักมากน่ารักจริงๆทำได้น่ารักมากเลยแล้วแบบรายละเอียดคือดีมากรายละเอียดเป๊ะมากเราไปดูในร้านกันหน่อยแล้วกันเนาะในร้านของเขานะครับเราก็สามารถสั่งอาหารนะครับที่บริเวณด้านนี้ได้เลยนี่สั่งกับนี้เลยน้องดานะครับบริเวณด้านหน้านี่นะครับเราก็สามารถเข้าไปด้านในร้านได้เลยรายละเอียดร้านเขาดีจริงๆนะสวยมากแบบสมกับคำว่าเป็นเทศกาลวันคริสต์มาสมีคุณน้องนั่งหนาวอยู่ในร้านด้วยหนูหนาวอยู่แล้วลูกหาผ้าห่มมาห่มนะลูกหนาวขนาดนี้ ร้านไม่มีเตาผิงเนาะ <laughs> จะมีเตาผิงด้วยเข้ามานะครับผมก็จะมีจุดนั่งกินกาแฟบริเวณด้านนี้ก็คือนั่งชมวิวนะครับบริเวณด้านล่างหิมะกำลังตกปล่อยๆถือว่าแบบบรรยากาศดีเลยนะสำหรับร้านนี้นะครับทำดีเลยนะครับนี่มีพนักงานมาเสิร์ฟอาหารด้วยนะครับนี่เขามาถามว่ารับอะไรดีคะอยู่บริเวณด้านนี้ด้วยดีเลยอันนี้ก็จะเป็นห้องพนักงานใช่ไหมห้องพนักงานเขาก็มีแบบการตกแต่งสวยงามเหมือนกันนะรายละเอียดเขาดีเลยนะกระทั่งในห้องพนักงานเขาก็มีรายละเอียดนะถือว่าโอเคนะครับส่วนฝั่งนี้ก็จะเป็นฝั่งอีกฝั่งหนึ่งนะสำหรับที่เอาไว้ใช้แบบโอ้ <laughs> มีตุ๊กตาหิมะนะครับยืนเต้นด้วยเป็นมาสคอตของทางร้านนะครับ น่ารักมากแล้วยืนเต้นดึงดังดึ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 งอยู่นะครับน่ารักดีน่ารักน่ารักน่ารักเขาสวยงามวันนี้ก็มีมาสคอตอีกตัวหนึ่งด้วยมาสคอตร้านนี้เยอะมากแล้วแบบนี้เขาแบบนั่งชมนะครับอยู่บนริมน้ำใช่ไหมบรรยากาศดีเลยนะทุกคนมี ตุ๊กตาหิมะนะครับ Snow Girl นะครับมานั่งอยู่บริเวณด้านหน้าเราด้วยนี่ น่ากลัวอยู่เล็กๆเนาะก็ถือว่าต้องไปทำบุญแล้วแหละกลัวว่ะ ออกมาด้านนอกกันหน่อยนะครับด้านนอกก็จะเจอกับบริเวณร้านนี้เลยกับร้านคาเฟ่ขนมปังผิงนั่นเองอุ้ยมีรถไฟวิ่งผ่านด้วยเก๋มากเรานั่งกับรถไฟไปแล้วกันนะครับโดยคาเฟ่ของเขานะครับก็จะมีความสวยงามเลยนะครับในตัวของคาเฟ่เขาทำดีมากเดี๋ยวขอดูในสองตัวคาเฟ่โอ้โห สวยเลยทุกคนเป็นร้านคาเฟ่แบบวงกลมนะครับนี่มีลูกค้าเข้าพอดีเลยนะครับลูกค้าก็เลยคุยกับแม่ค้าอยู่บริเวณด้านนี้เลยอันนี้ก็จะเป็นคาเฟ่เหมือนกันครับน้องก็ทำออกมาเลือกใช้เป็นที่ตรงกลางเลยเป็นลานวงกลมนะครับตัวนี้ก็จะมีรถไฟด้วยนะวันคริสต์มาสก็จะมีรถไฟแบบนี้นะครับแบบวิ่งอยู่บริเวณต้นคริสต์มาสนะครับซึ่งก็น้องเขาเลือกเอาตรงนี้มาเป็นการทำจุดที่เอาไว้ใช้ ได้ด้วยเออสวยเลยนะน่ารักมากเลย ในร้านเขารายละเอียดดีมากเลยนะทุกคนแบบมีจุดนั่งกินอาหาร นั่งกินอาหารตรงนู้นตรงนี้ได้แบบ feel คือถูกต้องเป็นร้านอาหารที่แบบดีเลยนะครับกับเทศกาลคริสต์มาสเนาะน้องทำดีนะน่ารักอีกร้านหนึ่งเลยนะครับผมสำหรับร้านนี้น่ารักจริงๆชอบชอบชอบเออแล้วเดี๋ยวเรารถไฟไปก่อนในเราไปดูร้านด้านนอกหน่อยโอ้โหเขียวอึ่งตึงมาเลยนะครับ <laughs> ร้านตรงด้านนี้ทำไมมันเขียวจังเลยเนี่ยลูกร้านอะไรเนี่ยร้านของฝากจากซานต้านี่เข้ามาด้านในหน่อยโอ้ยมันเขียวแดงสะใจพี่มากเลยนะครับแบบเขียวนีออนแดงนีออนมากเข้ามาด้านในก็จะมีในส่วนของรองเท้านะเป็นถุงเท้ารองเท้าบัลเล่แล้วก็มีถุงมือเสื้อกันหนาวนะครับแล้วก็ยังมีในส่วนของมงกุฎวันคริสต์มาสขายด้วยแท่งไฟนะครับผมแล้วก็มีว่าวด้วยนะครับเล่นว่าวเนาะแถวบ้านเราหน้าหนาวเขาจะเล่นว่าวกันนะครับแถวบ้านใครเล่นว่าวแล้วคอมเมนต์มาให้กันหน่อยนะครับผมจริงๆแถวบ้านพี่ก็มีคนเล่นว่าวแล้วตอนกลางคืนก็จะมีดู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 นะครับตอนกลางคืนส่วนตรงด้านนี้นะครับก็จะมีเป็นสีเทียนนะครับของที่ระลึกต่างๆนะครับผมก็ด้านนี้ก็จุดจ่ายเงินนั่นเองนี่ห้องเก็บของด้วยมีห้องเก็บของเอ๊ะทำดีอ่ะอันนี้ก็จะเป็น feel เหมือนแบบเหมือนร้านค้านะครับเหมือน gift shop อะไรประมาณนั้นเลย ก็ถือว่าน่ารักนะครับสำหรับร้านนี้อีกร้านหนึ่งดีดีดีสวยสวยพี่ชอบอ่ะเราไปดูกับร้านอื่นๆกันหน่อย ร้านฝั่งนี้ก็มีโอ้คุกกี้กับนมนะครับเออเป็นร้านน่ารักน่ารักเป็นมินิมินินะครับอยู่บริเวณมุมๆด้วยขนมหวานลับๆนะครับเป็นชื่อร้านขนมหวานลับๆนั่นเองเออน่ารักดีครับน่ารักดีมันแปลกใหม่นะแบบเป็นร้านลับแลนะครับผมก็น่ารักดี เข้ามาด้านนี้นะครับผมก็จะเจอกับร้านลับนั่นเองนี่เข้ามาหน่อยสิร้านลับมันจะลับแค่ไหนกันเชียวโอ้เข้ามาด้านในนี้นะครับก็จะเจอกับนี้เลยโกโก้ร้อนและคุกกี้นั่นเองเออเข้ามาด้านในก็จะเป็นเหมือน feel คาเฟ่นะครับผมเราก็สามารถมาสั่งอาหารได้
สวัสดีค่ะ รับอะไรดีคะโกโก้หรือคุกกี้ดีคะ
นี่ก็ถือว่าน่ารักนะครับสำหรับร้านนี้
One hour later.
เป็นแบบร้านมินิมินิหน่อยเนาะอยู่ด้านในนี้นะครับผมส่วนด้านหน้าก็เอาไว้จอดรถได้เนี่ยเออเอาไว้จอดรถได้นะเนี่ยโอเคเก๋เก๋สวยงาม ก็ต้องบอกเลยว่าน้องไม่ทำให้เราผิดหวังเลยนะ เพราะว่าสวยจริงน้องทำออกมาในรอบนี้นะครับไม่มีคำว่าผิดหวังเลยทำดีมากๆจริงรายละเอียดคือโคตรเป๊ะนะครับรายละเอียดคือโคตรปังอ่ะเรามาดูฝั่งนี้กันหน่อยละกันนะครับเดี๋ยวเลาะมาบริเวณด้านหลังเขาบริเวณด้านนี้ เราก็จะเจอกับนี่เป็นเหมือนของแบบที่เล่นนะครับกิจกรรมของน้องที่เขาอัปเดตมานี่
สวัสดีครับ ผมขออนุญาตพาพี่ฟิล์มไปทัวร์กัน
นี่เขาจะพาเราไปทัวร์ด้านบนนะครับอ่ะขึ้นไปเลย let's go นี่เขาจะพาเราเหมือนเป็นแบบเป็นเจ้าของเครื่องเล่นนะครับมาพาเราเล่นตรงด้านนี้ด้วยอ่ะเราขึ้นมาดูซิอู้หูน่ารักตรงนี้นะครับมีบ้านพักอยู่บริเวณด้านบนนี้ด้วย เป็นบ้านพักฤดูหนาวนะครับสามารถเข้ามาพักได้ นี่เขาจะพาเราไปด้านนี้ไหมเออนี่ตรงนี้นะครับก็คือสามารถโอ้นี่ไงโอ้ฟูลอยได้ลอยได้ เก๋ดีน่ารักครับผมใช้ได้เลย น่ารักมากทำดีทำดีทำดี ชอบอ่ะวิชอบน้องก็ทำดีเลยนะสำหรับแบบบ้านหลังเมื่อกี้นะครับแบบเข้าของที่มีใน Brookhaven มา แล้วเอามาทำให้มันดูดีมากขึ้นนะครับกับบริเวณโซนเนี้ยของ Brookhaven ดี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 ไม่คิดว่าจะมีใครทำตรงนั้นเหมือนกันสวยสวยสวยอ่ะเรามาดูร้านต่อมากันบ้างแล้วกันนะครับผมกับร้านบริเวณด้านนี้โอ้กับต้นคริสต์มาสยักษ์นะครับใจกลาง Brookhaven เลย เข้ามาก็จะเจอกับบ่อน้ำพุร้อนนะครับก็สามารถมาแช่น้ำพุร้อนบริเวณด้านนี้ได้ด้วย หนาวๆก็ต้องมีน้ำพุร้อนสักหน่อยนะครับก็จะได้บรรยากาศ ส่วนบริเวณด้านนี้ก็จะเป็นเหมือนเป็นโซนเล็กๆนะครับเอาไว้ใช้แบบกินโน่นกินนี่นี่ก็มีร้านคุกกี้นะครับกับช็อกโกแลตร้อนบริเวณด้านนี้ด้วยเป็นรสนะครับเป็นเหมือนรสทาโก้อะไรประมาณนั้นเลย ส่วนด้านนี้ก็จะมีกิจกรรมนะครับการตกแต่งต่างๆเนี่ยมีอินฟลูเอนเซอร์เอกนะครับมายืนเต้นด้วยนี่น่ารักมากนะครับดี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  มาด้านนี้บ้างก็จะเจอกับคาเฟ่นะครับใต้ต้นคริสต์มาสนั่นเองนะครับมาก็จะเจอกับด้านซ้ายด้านขวานะครับสามารถทำคุกกี้เองได้นั่นเองเข้ามาก็จะเป็นโซนทำคุกกี้เองนะครับเราสามารถนี่เขามีเซตทำคุกกี้ให้เรานะครับบริเวณด้านนี้ด้วยเหมือนเป็น DIY ไง DIY นะครับผมของกินต่างๆ ขึ้นมาด้านบนนะครับก็จะเป็นโซนของคาเฟ่ละก็จะเป็นร้านของกินต่างๆนี่ครับแบบสวยงามเลยนะไว้นั่งกินนู้นกินนี่กินนั่นได้นะครับส่วนด้านบนเหมือนจะไม่มีอะไรแล้วหรือเปล่าเหมือนด้านบนจะไม่มีอะไรแล้วนะครับก็เหมือนจะจบที่ประมาณตรงด้านนี้เลยใช่ไหมก็คือจบแล้วที่บริเวณโซนด้านนี้ ก็ถือว่าสวยงามครับน้องทำดีนะน่ารักเลยนะครับกับทั้งโซนนี้นะครับเป็นโซนเลยนะเขาทำเป็นโซนเขายึดทั้งโซนตรงด้านนี้ เพื่อเอามาทำคลิปวันนี้เลยนะ ซึ่งสวยนะครับน่ารักมากมีน้องมายืนเต้นอะไรอยู่ตรงด้านนี้ด้วยน่ารักดีน่ารักดีสวยงามมาก อันนี้ก็จะเป็นคร่าวๆนะครับสำหรับ Christmas Day ของเราในวันนี้นั่นเองกับตลาดนัดวันคริสต์มาสนี้ครับผมสวยงามน่ารักมาก ด้านล่างมีอะไรไหมเอ่ยอู้ด้านนี้สิฝั่งนี้ฝั่งนี้เหมือนจะมีหนึ่งร้านที่เรายังไม่ได้ตรวจก็คืออยู่บริเวณหน้านี้คาเฟ่อินใจนะครับของน้องกราสนั่นเองสวยงามวันนี้ก็มินิมอลน่ารักนี่ครับผมด้านในก็จะเหมือนแบบเรานั่งอยู่ในอุโมงค์น้ำแข็งก็น่ารักดีน่ารักน่ารักมีโอลาฟด้วย snowman นะครับหรือโอลาฟอยู่บริเวณด้านนี้สวยงามมากที่ชอบเลยนะครับสำหรับวันนี้น้องๆทำแบบตลาดคริสต์มาสออกมาดีมากแล้วก็มันก็แบบมีในส่วนของตัวอัปเดต Brookhaven อัปเดตเข้ามาด้วยใช่ไหมล่ะมันเลยทำให้ดูแบบสวยงามมากขึ้นไงน่ารักมากขึ้นแบบมีการอัปเดตนะครับแล้วก็ยังมีในส่วนของแบบน้องๆที่แบบใช้จินตนาการในการตกแต่งมาใช่ไหมมันทำให้รู้สึกว่ามันสวยมากขึ้นทำดีนะครับสำหรับรอบนี้เดี๋ยวเราจะมาดูกันเนาะว่าใครนะครับจะเป็นที่ 1 ประจำคลิปนี้ไป เราจะมีที่ 1 ที่2นะครับผมแล้วก็ที่ 3 นั่นเองนะครับที่ 1 ก็จะได้คะแนนที่ 3 คะแนนที่2นะครับผม2คะแนนแล้วก็ที่3นะครับอีก1คะแนนนั่นเองนะครับที่ 1 3 ที่ 2 2นะครับแล้วก็ที่ 3 อีก 1 นั่นเองนะครับผมอ่ะเดี๋ยวเรานะครับจะไปเริ่มกันเลยนะครับผมและบ้านที่ได้ที่ 1นี่ครับประจำคลิปนี้ ขอแสดงความยินดีกับเอาที่ 3 ก่อนที่ 3 ขอแสดงความยินดีกับ999โซนด้านล่างนี้เลยครับ ขอแสดงความยินดีด้วยนะครับขอแสดงความยินดีกับคาเฟ่ใต้ต้นคริสต์มาสนั่นเองที่ 3 ประจำเซิร์ฟนี้ ที่2จะเป็นใครไปไม่ได้ ขอแสดงความยินดีกับนี่เลยนะครับกับโซนด้านหน้าตรงนี้ ขอแสดงความยินดีกับร้านของน้องเอิร์ธครับ น่ารักมากนี่ครับขอแสดงความยินดีด้วยสวยและที่1นะครับผมจะเป็นใครไปไม่ได้ ขอแสดงความยินดีกับชาร้อนนะครับผมปังปิ้ง ขอแสดงความยินดีด้วยครับ ชื่อร้านน่ารักมากชาร้อนปังปิ้งขอแสดงความยินดีนะครับที่1ประจำเซิร์ฟนี้นะครับสวยงามมากวิชอบวิชอบวิชอบโอเคครับผมสำหรับใครนะครับที่อยากจะเข้ามาทำคลิปแบบนี้ด้วยกันนะครับก็อย่าลืมที่จะกดติดตามกดไลค์คลิปนี้นะครับแล้วก็ที่สำคัญนะครับอย่าลืมที่จะกดเข้า Discord ใต้ description ให้กันด้วยนะครับไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ก็อาบาบุยบาบุยซานตาคลอสมาส่งของขวัญด้วยโคตรจะเลิศ